ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับสัญจรนอนเช้าวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Bomb Bonanza นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะจ่ายผมดีหรือเปล่าเนาะมีทุนมา หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกด bet ยี่สิบห้าบาทนั่นแหละ auto ไปเลย หนึ่งพัน รอบนะเอามาลุ้นฟรีเกมกันนะท่านผู้ชมว่าฟรีเกมมันจะเข้าง่ายเปล่าเนาะสำหรับเกมนี้ ก็ยังไม่เคยเข้าฟรีเกมเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเล่นประมาณสามรอบแล้วคุณผู้ชมไม่เคยได้ฟรีเกมเลยเข้าโคตรยากอะ ไม่รู้กันว่าข้างในฟรีเกมมันจะแจ่มมันจะว้าวหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ แต่ที่สังเกตมานะครับข้างนอกมันก็จะมีฟีเจอร์ Y ของมันนะ เดี๋ยวรอดูนะฟีเจอร์มันจะมีอะไรบ้างนะ มีแต่ Y ธรรมดาเลย ปัดรอบนอกก็ไม่ค่อยจ่ายนะ เบิ้ลรัวๆโอ้โห วายก็มาแต่วายขี้ขาก เหลือห้าร้อยแล้วท่านผู้ชม โอ้ อืม ไม่จ่ายเลย เฮ้ย scatter ยังไง โอเคเข้าฟรีนะผู้ชม <laughs> วันนี้ได้เข้าฟรีละเดี๋ยวมาดูการฟรีเกมจะฟรีหรือเปล่านะได้กี่ free spin นะ ได้หก free spin นะครับท่านผู้ชม อ๋อจะมีเลเวลด้วยต้องเก็บอันนี้เหรอ ต้องเก็บสัญลักษณ์ตัวนี้นะท่านผู้ชมให้มันครบ เลเวลถึงจะ up level up ก็น่าจะได้ฟรีเพิ่มนะครับ อ๋อร้อยสิบบาท โอ้โห เหลือต้องเยอะ ตัวเคียนั่นไม่มาเลยเปิดสุดท้ายนะผู้ชม โอ้ สองร้อยห้าบาทนึกว่าจะโหดนะ ไม่คุ้มแล้ว ฟรีเกมกากมากเลย scatter ต้องเข้าแถวหนึ่งแถวสามแล้วก็แถวที่ห้า ถึงจะได้ free spin นึกว่าฟรีจะโหดนะครับที่ไหนได้โคตรขี้กาก ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าฟรีหรือเปล่านะท่านผู้ชม ถ้าไม่เข้าฟรีก็ขอตัวแพงเต็มจอก็แล้วกัน โอ้ สามร้อยห้าบาท ถ้าเข้าตัวแพงเต็มจอก็น่าจะแตกอยู่นะ น่าจะขาดทุนนะท่านผู้ชม ไม่น่าจะรอดนะ เข้าฟรีเกมก็นึกว่าจะได้กำไรสักพันสองพัน ที่ไหนได้ไม่ได้เลยนะ ฟรีมันกากมากๆ วายตัวอื่นก็ไม่มาเลยนะ ฟีเจอร์วายของมันนะท่านผู้ชม มาแต่วายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็ขาดทุนนะ เล่นเกมไหนก็ขาดทุนเลยเว้ยวันนี้ ไอ พี พี เกลือมากๆท่านผู้ชม ไปละ